วันนี้ก็มีหอยลายผัดฉ่านะ น่าทานมากๆ อยู่ตรงนี้แบบหอมสุดๆ ขั้นตอนการทำไม่ยาก แต่กบจะมาแก้ปัญหากับเรื่องของเวลาทานหอยลายแล้วมีดินข้างใน เปลือกเปล่าๆ ไม่มีเนื้อหอย เราทำ3ขั้นตอนเคลียร์ปัญหานี้เลยนะคะ เริ่มต้นหอยลายถ้าเราได้มาปุ๊บเนี่ย กบจะใส่ในล้างน้ำไปรอบนึง แล้วใส่ในกระมัง เติมน้ำร้อนลงไปให้น้ำมันอุ่นๆ ละลายเกลือลงไป เอาน้องลงไปแช่นะคะ ประมาณ 30 นาที รินน้ำออก หลอกว่าเป็นน้ำทะเล น้องจะคายดินออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วเอาไปล้างน้ำซ้ำ ขั้นตอนที่2ที่กบทำคือเอาใส่ในไปกระทะ เอาฝาปิด อบหอยนะคะ อบจนเขาเนี่ยสุก แล้วก็เปิดออกมาทุกตัว ขั้นตอนที่3 เอาหอยที่อบแล้วเนี่ยไปใส่กระชอน กรองน้ำที่เป็นน้ำดินที่อาจจะออกมาเนี่ยออกให้หมด เสร็จแล้วเอาหอยน่ะไปใส่ในน้ำสะอาดนะ น้ำสะอาดของเรากินแล้ว แล้วเราก็ล้างซาวน้องขึ้นมา อันไหนที่บ้านที่ไม่มีน้องอยู่ เก็บทิ้งไปให้หมดนะคะ แล้วก็บางตัวที่ยังไม่สุกเราก็เปิดอ้า เท่านั้นจานของเราก็จะสดสุกสะอาด ไม่มีดิน ไม่มีบ้านเปล่าเลย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปกบตั้งกระทะใหม่นะคะ เสร็จแล้วก็จะผัดพริกกับกระเทียม ผัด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  พอผัดผัดผัดไปสักแป๊บหนึ่ง พอหอมๆ ใส่หอยลายลงไปนะคะ แล้วก็เติมด้วยซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำพริกเผา น้ำเปล่า คนคนคนให้น้องเข้าๆกัน ให้น้ำพริกเผาละลาย เราจะไม่เติมน้ำตาลเลย เพราะน้ำพริกเผาหวานอยู่แล้ว คนคนเสร็จเราก็จะใส่กระชาย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้าหั่น ผัดให้กลิ่นกระชายออก ผัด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 นะคะ แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยใบโหระพาเท่านี้นะคะ จานหอยลายผัดฉ่าของเราก็จะอร่อยมากๆนะ ทีนี้ชิม อร่อย ไม่มีดิน และก็ไม่มีบ้านเปล่า อร่อยมากๆเลย ลองดูนะ